สวัสดีครับสบายดีไหมครับเมื่อวันนี้ที่เกาหลีก็หิมะตกมากนะครับเป็นวันแรกที่หิมะตกในปีนี้นะครับแต่ปริมาณมากมายนะครับก็ลูกสาวผมก็จึงตื่นเต้นมากแล้วก็ส่งวิดีโอมาให้พ่อแม่ชมดูด้วยเห็นไหมครับก็หิมะตกเยอะนะครับก็แต่ยังไงก็ตามผมไม่ชอบฤดูหนาวเท่าไหร่เพราะว่ามันรู้สึกเจ็บนะครับก็ต้องเสื้อกันหนาวก็มันเยอะนะครับก็หลายชั้นทีเดียวก็ทำให้เคลื่อนไหวก็ไม่สะดวกสำหรับผมก็อยู่เมืองไทยก็สบายก็เยอะนะครับแต่ผมมาเมืองไทยไม่ใช่อยู่สบายๆหรือท่องเที่ยวผมมาเมืองไทยเพื่อรับใช้พระเจ้าที่พระเยซูได้ทรงมอบให้แก่ผมนะครับคือมิชชั่นไทยนั่นเองผมต้องประกาศข่าวประเสริฐให้แก่ชาวไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกนิสิตนักศึกษาและปัญญาชนไทยให้เปิดตาใจกลับใจเสียใหม่เชื่อพระเยซู ได้ความรอดนะครับซึ่งกำลังหลงทางอยู่เนื่องจากยังไม่ได้ฟังข่าวประเสริฐและไม่มีผู้เลี้ยงแกะด้วยนะครับซึ่งพวกเขานำลูกแกะพาไปถึงพระเยซูผมจึงเปิดรายการ Channel Lee นะครับคือทีวีข่าวประเสริฐหัวข้อพระวจนะของวันนี้คือ บาปของเธอได้รับการยกโทษแล้ว ซึ่งเป็นข่าวดีที่สุดสำหรับคนบาปทั้งหลายข้อจดจำนั้นคือลูกาบทที่เจ็ดข้อที่สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดเพราะฉะนั้นเราบอกท่านว่า บาปต่างๆของนางซึ่งมีมากมายนั้นได้รับการยกโทษแล้วเพราะนางรักมากแต่คนที่ได้รับการยกโทษน้อยก็รักน้อย พระองค์จึงตรัสกับนางว่าบาปของเธอได้รับการยกโทษแล้ว พระวจนะของวันนี้เป็นเรื่องราวที่สวยงามมากและน่าประทับใจ ในพระวจนะของวันนี้มีพระนางคนหนึ่งองค์มาซึ่งมาหาพระเยซูแล้วแสดงความรักและขอบคุณพระเยซูมากแต่พระเยซูผู้หญิงคนนี้ทำตัวยังไงแต่พระเยซูนะครับและทำไมกระทำเช่นนี้เราจะไปดูกันนะครับก่อนอื่นตามข้อสามสิบเจ็ด สามสิบแปดนี่เนี่ยมีหญิงคนหนึ่งในเมืองนั้นซึ่งเป็นคนบาป เมื่อรู้พระองค์กำลังเสวยอาหารอยู่ในบ้านของ ฟาริสีคนนั้นนางจึงนำผบน้ำมันหอมมายืนอยู่ข้างหลังใกล้พระบาทของพระองค์แล้วร้องไห้ น้ำตานองเปียกพระบาทนางจึงใช้ผมเช็ดจูบพระบาทของพระองค์แล้วเอาน้ำมันชโลมน้ำมันหอมที่ผู้หญิงนี้เทให้แก่พระเยซูนั้นมันแพงมากนะครับเมื่อแขกมาเยี่ยมบ้านก็เจ้าของบ้านก็ใช้แต่สองสามหยดเท่านั้นเองใช้แค่นี้ก็หอมดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศแต่ในครั้งนี้ผู้หญิงคนนี้ใช้น้ำมันหอมนั้นทั้งหมดในครั้งเดียว ทำให้คนที่อยู่กับพระเยซูก็ตกใจหมดเลยนะครับนอกจากนี้พวกเขารู้สึกไม่ดีต่อผู้หญิงคนนั้นเพราะว่าเป็นคนบาปหนาถ้าอย่างนั้นหาก ไม่ใช่เป็นพระเยซูคนทั่วไปนั้นเห็นผู้หญิงคนนี้แล้วอาจจะไล่ออกนะครับโดยบอกว่าออกไปเถิดวันนี้ก็ทวงไม่ดีเลยอย่างไรก็ตามผู้หญิงคนนี้มาหาพระเยซูแล้วก็เทน้ำมันหอมที่แพงมากหมดในครั้งเดียว ไม่ใช่แค่นั้นนะครับนางร้องไห้น้ำตาไหลใช้ผมเช็ดแทนใช้ภาชนะแล้วก็จูบพระบาทของพระเยซู อันนี้แสดงออกความจริงใจและความรักของเธอแด่พระเยซูเนื่องจากผู้หญิงคนนี้ รักพระเยซูมากก็เลยทำตัวอย่างนี้นะครับไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้เป็นคนบ้าหรือมีปัญหาใดๆอย่างเด็ดขาดนะครับนิสัยของผู้หญิงก็เป็นอย่างนี้นะครับหากตนเองรักคนใดคนหนึ่งมาก ก็พร้อมที่จะสละเพื่อผู้ที่เธอรักแต่มีปัญหาคือผู้ชายใดๆก็ไม่สามารถรับจริงใจของผู้หญิงได้นะครับท่านทั้งหลายรักพระเยซูไหมครับหากรักพระเยซูรักมากน้อยแค่ไหนนะครับพระเยซูทรงรักเรามากแค่ไหนรู้ไหมครับ ผู้หญิงคนนี้ทำอย่างนั้นต้องมีเหตุผล ก็เนื่องจากพระเยซูทรงรักนางมากกว่านะพระเยซูทรงทราบว่าผู้หญิงคนนี้กระทำเช่นนี้เนื่องจากได้พระคุณของการไถ่บาปจากพระเยซูมาก ซึ่งเมื่อก่อนนางเป็นคนชื่อดังในหมู่บ้านไม่ทราบว่าทำบาปอันใดแต่ประชาชนในหมู่บ้านเกือบทุกคนก็รู้หมดนะครับว่า เธอเป็นผู้หญิงที่ทำบาปหนามากแล้วใครก็เห็นผู้หญิงคนนี้ก็กล่าวโทษเธอชีวิตเช่นนี้มันน่าสงสารทีเดียวแต่แม้คนอื่นกล่าวโทษผู้หญิงนี้พระเยซูทรงเห็นการกระทำของเธอแล้วก็ตรัสว่าการกระทำของผู้หญิงคนนี้เป็นการขอบคุณพระเยซูที่ได้ทรงอภัยบาปของเธอ ซึ่ง การกระทำของเธอเป็นการขอบคุณและการแสดงความรักของเธอแด่พระเยซู พระเยซูไม่กล่าวโทษคนบาป เพราะว่าพระเยซูได้ทรงเสด็จมาสู่โลกนี้เพื่อไถ่บาปเรา พระเยซูทรงตรัสว่าพระองค์เสด็จมาสู่โลกนี้เพื่อเรียกคนบาปไม่ใช่เพื่อเรียกคนชอบธรรมในโลกนี้นะครับคนชอบธรรมไม่มีนะครับแม้แต่คนเดียวทุกคนเป็นคนบาป ทั้งนั้นคนบาปทั้งหลายจำเป็นต้องพบพระเยซูซึ่งไม่กล่าวโทษและทรงอภัยบาปของเราอาเมน พระเยซูทรงต้อนรับผู้ที่กลับใจและแสดงขอบคุณความรักและพระคุณของพระเยซูที่ได้ทรงอภัยบาปพระเยซูทรงมีอำนาจที่อภัยบาปของเราอาเมนพระเยซูได้ทรงแบกความผิดบาปของเราทั้งหลายโดยถูกตรึงไม้กางเขนโดยสละพระโลหิตที่มีคุณค่ามากเพราะฉะนั้น ใครก็ตามยอมรับตนเองเป็นคนบาปเหมือนผู้หญิงคนนี้นะครับและขอบคุณพระเยซูด้วยน้ำตาไหลพระเยซูทรงอภัยบาปเราตามที่ ข้อสี่สิบแปด พระองค์จึงตรัสกับนางว่าบาปของเธอได้รับการยกโทษแล้วผู้หญิงหลายคนหาแฟนที่จะให้จริงใจของเธอนะครับแต่ผู้ชายทั้งหลายไม่สามารถรับจริงใจของเธอได้ แล้วผู้หญิงหลายคนก็รู้สึกผิดหวังและทำตัวสกปรกเป็นผู้หญิงเช่นนี้เป็นจำนวนมากนะครับแต่ผู้หญิงคนหนึ่งในพระวจนะของวันนี้ก็ได้พบพระเยซูซึ่งทรงเป็นสามีที่แท้จริงทรงสามารถอภัยบาปได้พระองค์ทรงรับความจริงใจของเธอทั้งหมดต่อไปผู้หญิงคนนี้ไม่แสวงหาความรักของผู้ชายทางโลกอีกต่อไป ไม่ต้องประสบบาดเจ็บบาดแผลอีกต่อไปในตรงกันข้ามจะรับใช้พระเจ้าด้วยบริสุทธิ์ใจตลอดชีวิต ชีวิตที่ถวายทรัพย์และจริงใจเพื่อรับใช้พระเจ้า ชีวิตนั้นสวยงามแต่การดำรงชีวิตเพียงแต่เพื่อความพอใจของตนโดยทำบาปต่อหน้าเนื้อหนังไม่สวยและน่าเสียดายไม่ว่าจะอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานหรือประกาศข่าวประเสริฐเมื่อเรารับใช้พระเจ้าโดยสละเวลาและสละทรัพย์สมบัติพระเจ้าทรงเห็นแล้วก็อวยพรคนนั้นชีวิตเหมือนผู้หญิงในพระวจนะของวันนี้ก็สวยงามและทำให้ ผู้ที่เห็นการอุทิศตนของเธอก็ได้ประทับใจไม่น้อยทีเดียว และในคริสตจักรของเราก็มีผู้หญิงนะครับผู้นำทางจิตวิญญาณซึ่งได้สละเวลาสละทรัพย์สมบัติเพื่อมิชชั่นไทยก็มีนะครับเมื่อไรก็ตามนึกถึงผู้ที่สละชีวิตเนื่องจากขอบคุณพระเยซูที่ได้ทรงสละพระโลหิตของพระองค์เพื่อไถ่บาปเราผมก็รู้สึกประทับใจ และขอบคุณพระเจ้าที่ได้ทรงเตรียมคนนั้นไว้ในยุคนี้นะครับ ผมเรียนเชิญผู้ที่ฟังชมดูรายการนี้ขอเปิดใจเรียนพระคัมภีร์และเข้าร่วมนมัสการโดยฟังพระวจนะของพระเจ้า พระเจ้าทรงอวยพร